สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอนำชมมาที่สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานีครับเพื่อชมการแข่งขันศึกบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีก สอง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับเป็น matchday ที่ สิบสาม ระหว่างอุดรธานี เอฟ ซี ครับเจ้าบ้านจะพบกับสุโขทัย เอฟ ซี นะครับโดยในวันนี้มีคุณเจษฎาพรศรีสงฆ์และผมสุภเลิกศรีทองเขียวครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย
ครับผมเรามาไล่ดูรายชื่อตัวนี้กันหน่อยนะครับทางฝั่งของอุดรธานีนะครับผู้รักษาประตูเวทีศักดิ์ชาวดอนนะครับแนวรับมีเจจินศรีป่านะครับรุดวงดีลิซานเดอร์คาปิโซดาครับ Kittiphong Buathong นะครับตรงกลาง เราให้ฟังเสียงบรรยากาศสดๆเลยนะครับ
ไม่มีอะไรเหมือนเดิมให้ทำงานหนักของเราในส่วนของเราในสนามทำงานหนักอย่างเดียวหน้าที่ใครหน้าที่มันช่วยกันอย่าประมาทไปช่วยกัน
นับถอยหลังครับ ความสนุกของศึกบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ อุดรธานีครับชุดแสดครับเจ้าบ้านเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา พิงอยู่จะไปก็โดนแซะไว้ครับบุกขึ้นย่อง บอลมาอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายนี่ครับ เบียดแย่งกันอยู่แล้วก็ออกข้างไปครับ เป็นบอลของทางอุดรธานี เอฟ ซี ครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นทางซ้ายนะครับอุดรโดยเฉพาะการขึ้นเกมของ ปิยราชราจังหลีดครับ กิติพงศ์ครับทุ่มทุ่มมาครับ ชาวสิทธิ์โดนบาครับ จังหวะเก็บจังหวะสองเป็นของสุโขทัยวูกึนยองพาบอลขึ้นไปเองแต่โดนดึงล้มไปนะครับโอ้โห
โอ้โหฟาว กันถี่อามาแล้วครับใบเหลืองแรกของเกมครับ โอ้เป็นทาง Kittiphong Buathong นะครับ แบ็คขวาของอุดรธานีครับ จริงๆช็อตนี้นี่ ก็เป็นจังหวะหยุดเกมธรรมดาครับ แต่ผู้เสียฟาวหลายครั้งเลยครับเลยเป็นใบเหลือง
เล่นยากแล้วครับทีนี้ฝั่งขวาของทางอุดรธานี เอฟ ซี ครับขึ้นยองครับก็ยังเก็บบอลไม่ได้ครับข้างหน้าบอลมาอยู่ที่สุขพรให้ใกล้ๆที่อาโนซูครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
เบิร์ด บอลมาอยู่ที่นิฮาฟิลครับไหลต่อออกฝั่งซ้ายโดนอาโนโซลุงมาช่วยเกมรับครับ
จริงๆเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีมากนะครับแพ้ไปแค่เกมเดียวครับจากหกเกม ถือว่าทีมทุกทีมก็ปราบได้กันหมดเลย
ช้าไปแล้วก็ได้สองโอ้โหจังหวะสุดท้ายติดบล็อกครับ ยังลุยต่อครับอุดร มาที่สุขพรสุขพรดีดมาสวยอาโนซูหลุดเข้าไปปาดเรียนมาแล้วก็หลอกแล้วก็ได้จริงโอ้โหยังติดเซฟเลยซ้ำอีกทีคราวนี้ไม่เหลือครับโอ้โหนำไปแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งครับจากลิมชางยุนครับอุดร
โอ้โห
พลิกนำสองหนึ่งครับ
โอ้มันต้องใช้ถึง สามสี่ ช็อตครับประตูเกมแบบนี้นำอยู่
ส่งท้าย
สองหนึ่ง ครับ
ผมพอใจกับสกอร์นี้นะครับนำอยู่แล้วก็ ไม่ต้องเร่งเกมมากครับ
แต่แต่รูปเกมต้องสูสีนะครับถือว่าสูสีเลยครับคู่นี้
ไปขวาเลยครับ ขอคืนมาประกิต ย้ำคืนไปทีทาเลสครูดลงมา เชื่อมเกมครับหยอดมาให้ข้าทำทางแล้วครับแต่ก็ยังติดกิติพงศ์บล็อกไว้ได้สวยครับไหลคืนมาให้กับประกิตมงของชาวสิทธิ์ก็ยังไม่แม่นครับข้างหน้าดียังเก็บบอลไม่ได้ครับ บูกุนยองแล้วก็ทาอัสฟันโซดีโดนประกบติดตลอดเลยครับ ลูกทุ่มโดยกิติพงศ์ครับ ครึ่งแรกนี่โดนใบเหลืองไปแล้วนะครับครึ่งหลังมาก็ต้องระวัง ริม
ซ้ายครับสหรัฐ
แล้วทุ่มไปครับเป้าหมายอยู่ที่สมปองยังติดครับ
โอ้โหแล้วได้ทุ่มสามครั้งนี่จากแดนตัวเองขึ้นมากำลังจะถึงมุมธงทางฝั่งซ้ายของอุดรแล้วครับ
กระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆครอสไปลุ้นหน้าประตูยังมงสกัดไว้ได้ทันครับไหลมาตามช่องได้ส่องไหมชาตรีโอ้โหต้องเซฟเลยครับตอนนี้ใส่เกียร์ห้าบุกหนักเลยครับแต่คนนี้ไหวหรือเปล่าครับ
โอ้โห เดี๋ยวดูครับจังหวะจ่ายลอดวางขามานะครับแล้วก็ได้ยิงด้วยซ้ายนะครับ บอลฉลับแนวรับสุโขทัยครับ ขออภัยแนวรับทางอุดรธานีครับ
เก็บบอลตลอดนี่ครับ โอกาส สี่ห้า ครั้งก็เปลี่ยนเป็นสามประตูเลยครับในเกมนี้ ซ้ายถึงด้วยครับปิยราชเอาบอลลงแล้วก็มีเวลาครับข้างในก็เคลื่อนหาพื้นที่แล้วราชจะมาเองด่านสองมีซ้อนกระดกมาจะให้ชาวสิทธิ์ชาวสิทธิ์โดนบีบเร็วเลยครับโอ้โหโดนแย่งบอลกลับคืนไปแล้วโดนอัดร่วงลงไปแล้วครับโดยทางสไตล์บาวเออร์
ใบเหลืองจะมาไหมครับแต่มีการฟาวเกิดขึ้นแล้วผู้ตัดสิน ดูเหมือนจะไม่ ไม่น่าแจกอะไรครับแต่ได้เป็นลูกฟรีคิกครับของทางอุดรธานี โอ้ถือว่าขึ้นมาช็อตนี้ได้น่าสนใจนะครับ มีโอกาสเกิดจะจบด้วยครับ ดูจังหวะนี้ก่อนครับทาง กิติพงศ์บัว
ชาวสิทธิ์เลี้ยงมาเข้าขวาข้างหน้ายิงยังแกะเพสซิ่งกันได้สวยครับ
สี่หนึ่งครับอุดรธานีวันนี้ถือว่าผลงานในบ้านก็ยังเป็นตัวชูโรงพวกเขาได้อยู่นะครับ
ทุ่มมาครับลิม ลิมมีบังอยู่สองด่านตอกส้นคืนมา เตะอัดเลยครับเป็นลูกทุ่มครับอุดรธานี
โอ้ตอนนี้บอลเป็นใจด้วยครับจังหวะต่อเนื่องต่างๆได้ได้ตลอดครับลูกทุ่มทางฝั่งขวาครับ
ชัดชัยไปเอาบอลครับให้ใกล้ๆเบียดแย่งกันอยู่สุดท้ายเป็นของอุดร กระดกขึ้นมาให้
ทางอุดรธานี เอฟ ซี ออกแบ็คขวาด้วยครับ
อ๋อ เป็นแบ็คขวาครับ
กิติพงศ์ก็มีใบเหลืองติดตัวด้วยนะครับแต่แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเล่นได้ระวังตัวพอสมควรครับ กับการโดนใบเหลืองคนแรกในช่วงครึ่งแรกแต่ก็ยังถือว่าเอาตัวรอดมาได้ครับโอ้โหจบเกมครับอุดรธานี เอาชนะทางสุโขทัยไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับ